โกงกู โกงชิบหายเลยสัส โอ้ โคตรโกงไอ้เหี้ย
กดกล่อง
โกงจริงไอ้เหี้ยกูสู้มาแล้วกูตายแล้ว30ตัวได้มั้งไอ้ชิบหาย เหี้ยบอสโกงกู จะตายก็ไม่ยอมตายได้เหี้ย
มันไม่ใช่บอสให้สู้ด้วย
โอ้
ต้นไม้ก็ล็อกปักไม่ได้ ต้นเหล็ก
โคตรโกงกูเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูหา quest ไม่เจอเลยไอ้เหี้ยให้ทำเหี้ยอะไรกัน
มันให้เข้ามาโคโนเกตนี่แหละเหี้ยฆ่าไอ้เหี้ยเนี่ยให้ตายคุยกะ
ต้องลงเป็นตี้เปล่า
ไม่รู้อ่ะ
quest หลักกัน quest หลักสี มันมีสีออกส้มๆเลยสีเหลืองนะ
ใช่ โอ้ย โอ้โหโกงกูไปไหนเนี่ยมึงนะ
เออแท็กไปก็ไม่บอกกู
อ๋อแท็กเมาส์สกอร์กลางนะ
ใช่แท็ก quest อะ ต้องบวก
เฮ้ย เฮีย <laughs> เดี๋ยวกูปั้งปุ่มใหม่กันดิสัตว์ Setting Control
เสือเลเวล5
ลองดูดิเหี้ย
มัสรูม โอเค แล้วทำไมกูตัดมัสรูมไม่ได้กูซื้อไปแล้วเนี่ยเกียว ตัด ต้องใส่อุปกรณ์ทำฟาร์มด้วยนะขี้เกียจ เออ
อ้ายตายจริงๆเด็กเหี้ย
ชนะแล้วไง
เออเหนื่อยชิบหาย อุ้ยสัตว์ พอมันขึ้นสายฟ้าสายฟ้าที่อาวุธมันกดดอทเลยหลบยังไงก็หลบโดน ไอสัตว์กูจับจังหวะตั้งนานดีเด็กขี้อ่ะ
Chronos, the god of time,
เอ้ย
created 12 worlds, bestowing upon each a powerful artifact. The Chronotector. Those who wielded their might became known as the Sentinels. However, one such Sentinel would stand corrupted, unleashing the void upon the 12 worlds.
ภาพกระตุกสัตว์เลยวะ
Speak with the others at the Round Table.